สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง FC ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปชมศึกษาดู วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม เป็นรูปเหมือนปั้มเข่ากว้างหลังเต็ม เนื้อเงิน ไปชมในคลิปนะครับว่า รูปเหมือนปั้มเข่ากว้าง หลังเต็มเนื้อเงินเนี่ย ดูอย่างไรนะ มีจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับไปชมในคลิปนะครับ ก่อนชมคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับ ไปชมในคลิปกันเลยนะครับ ครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มไตรมาส53หรือที่เรียกกันว่าเข่ากว้างนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็มีสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดงและก็เนื้อทองทิพย์นะครับ แต่คลิปนี้จะพามาแนะนำและศึกษาดู เนื้อเงิน ก่อนนะครับ ซึ่ง จำนวนสร้างเนื้อเงิน สร้าง 2,500 องค์นะครับ มาดูกันครับว่าจุดสังเกตเราดูตรงไหนบ้างครับอันนี้เรามองด้วยตาเปล่าด้านหน้านะครับก็จะมี แกะพิมพ์คำว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็จะมียันนะครับ หลวงพ่อจะเหมือนมากนะครับทรง นั่งเต็มองค์นะครับ นะถ้ากล้องส่องนะครับ นี่นะครับ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะครับ เอกลักษณ์ก็คือด้านตรงหน้าผากจะมีนูนๆมาครับ เอกลักษณ์เลยนะครับแล้วก็มีร่องเส้นตรงหน้าผากนะครับ อันนี้ใบหน้านะครับหู ชัดเจนครับแกะ ได้เหมือนมากนะครับ นี่ครับนี่ยันนะครับ ซอกแขน นิ้วมือ คมชัดนะครับ นี่นะครับที่มีคำว่าแกะคำว่า หลวงพ่อเพี้ยนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ไปชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากล้องส่องดูนะครับนี่นะครับ ตรงด้านหลังนี่นะครับจะมี ปั๊มเหมือนรูปบาทนะครับจะมีคำว่าวอถออยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมี โค้ดยันอยู่นะครับนี่นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าบางองค์อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะครับ ตรงนี้จะปั๊มเป็นโค้ดเหมือนรูปบาทนะครับแล้วก็จะมีวอถออยู่ ด้านล่างนะครับวอถอนะครับจะเห็นเลยนะครับ แล้วก็มีคำว่าวัดเกริ่นกฐินนะครับ จุดนี้คือสำคัญเหมือนกันนะครับว่าจะต้อง คมชัดนะครับรูป ต่อโค้ดรูปบาทนี้นะครับแล้วก็มีคำว่าวถนะครับ ไปดูใต้ฐานงั้นนี่ครับ ก็จะมีตอกเลขนะครับ ซึ่งรันเลขอยู่ใต้ฐานนะครับองค์นี้หมายเลข92นะครับ ใต้ฐานจะเป็นวงเดือนนะครับ นี่คือจะตอกเลขคมชัดชัดเจนนะครับ นี่คือใต้ฐานนะครับ จะเป็นวงเดือนนะครับถ้าส่องดีๆนะครับจะมีเส้นวงเดือนเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อทองทิพย์จะยิงเลเซอร์นะครับ ดูให้ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้รูปเหมือนปั๊ม เข่ากว้างไตรมาส53เนี้ย มีทำเลียนแบบ มา ทุกเนื้อแล้วนะครับยกเว้นเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์ ทำเลียนแบบออกมาแล้วนะครับดูให้ดีนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ ศึกษาให้ดีนะครับว่าเนื้อเงินดูอย่างไรนะครับใต้ฐาน นะครับต้องเป็นวงเดือนนะครับตอกเลขนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงกับทองทิพย์จะ ยิงเลเซอร์นะครับนี่นะฮะ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เส้นตรงหน้าผากต้องคมชัดร่องต้องลึกนะครับ ก็ด้านหลังตรงโค้ดนี่ ที่ต่อนะครับต้องเป็นรูปบาทเนี่ยตรงวอถอต้องชัดเจนคมชัดนะครับ ตอกลงไปต้องคมนะครับ มีร่องมี ความคมอยู่ในตัวนะครับ ตัวตัดนะครับนี่นะครับ นี่คือตัวตัดนะครับ ตัวตัดนะครับ ตัดเต็มมีดนะครับตัดขาดทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวตัดนะครับของเนื้อเงินนะครับ ตัวตัดของเนื้อเงินต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับตรงด้านบนหัวนะครับตรงข้างหูนะครับ นี่ครับตรงข้างด้าน ตรงด้านบนบริเวณ หูนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับร่องนะครับ นี่นะครับ ฝั่งหูขวาหลวงพ่อนะครับหรือด้านซ้ายเรานะครับ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ ฝั่งซ้ายหูซ้ายหลวงพ่อนะครับหรือขวามือของเรานะครับจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือตัวตัดนะครับ ครับ ชัดนะครับชัดเจนนะครับ นะ นี่คือเนื้อเงินนะครับ รูปเหมือนปั๊ม ไตรมาส53เข่ากว้างนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะศึกษาเพิ่มเติม ก็มีลง หน้าเพจ สอนอพระเครื่อง FC นะครับเพื่อศึกษาวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนทุกวันนะครับ เข้าไปชมดูได้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ